พอกใส่ปกหลายเนาะ
วันนี้มาเยี่ยมชมพุทราหิมะขาวบ้าน อานะครับ บ้านน้องชายพ่อนะครับ อายุเกือบ1 ปีแล้วมั้งเนาะอา
เออ
ปีกว่าๆแล้วเนาะ ก็ถ้าไม่ได้ผสมเกสรนะครับ จากที่สังเกตเนี่ย มันก็ติดลูกนะครับ ติดลูกแต่ว่าติดห่างๆนะครับ อันนี้ก็ติดห่างๆเนี่ยเห็นไหม อันนี้พุทราหิมะขาวนี่ลูกใหญ่มากเลย นะครับ
เดี๋ยวทั้งหมดมันใหญ่
ติดห่างๆนะครับ
ตามพอมึงเจ้า ลูกแรกลูกนั่นลูกแรกเลยได้แต่มาหาน่ะเออน่ะ
ไหน ใช่นี่นะ
เออเออนั่นน่ะ
นี่นะ ขึ้นใหญ่บ่ทอลูกนั่น
เอาดินมาถมอีกโคนเออลูกนั่นแต่ทำกันถึงยังไง อันนั้นหลังอันนี้ อันนี้มีก้อน
นี่นะครับ ก็ติดลูกนะครับนี่
แต่มันไม่เกิด
ติดลูกนะครับ แต่ว่าจะติดลูกห่างๆ ไม่ติดเป็นพวงเหมือนไอ้พวงองุ่นเหมือนที่ใช้พุทรา50ช่วยผสมนะครับ ก็เลยให้พุทรา50มาต้นหนึ่งนะครับ นี่พุทรา50ปลูกใกล้ๆกันนะครับ ต้นท่วมหัวแล้วนะครับ มันไม่เกี่ยวกับปุ๋ยกับยานะครับ ปุ๋ยกับยาอาก็ฉีดนะครับ เพราะว่าก็ปลูกถั่วปลูกแตงยาเหลือก็เอามาฉีด ต้นมันก็สวยสมบูรณ์ดีนะครับ
ไปกันเหยียบ
ใบก็สวยงามนะครับ แต่ว่าลูกไม่ดกนะครับ ต่างกันกับที่สวนที่ใช้พุทรา50ช่วยผสมนะครับ ลูกมันก็จะดกมากนะครับ ติดเป็นพวงเหมือนองุ่นนะครับ นี่ลูกนี้สวยสุด นี่มีคนถามว่าพร้อมกินได้ยัง <laughs> ถ้าสุกมันจะเหลืองกว่านี้นะครับ นี่มันยังเขียวอยู่นะครับ
คนงานน่ะพอกินแล้วว่าประตูว่าผ่านคนละทั้งหมด
ก็อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ อยู่บ้านอาเหมือนกัน คนละต้นกับต้นนู้นนะครับ ติดลูกเหมือนกัน แต่ว่าติดไม่ค่อยดกนะครับ ติดห่างๆ นี่ พุทราหิมะขาว นี่นะครับ ติดห่างๆ มันจะไม่ติดเป็นพวงนะครับ นี่นะครับ
ไปปลูกอีกเนี่ย
ก็เลยให้พุทรา50มาต้นหนึ่งครับ ปลูกตรงนี้ พุทรา50เป็นพุทราเกาหลังเบอร์1ช่วยผสมเกสรนะครับ ปีหน้าเดี๋ยวจะมาถ่ายอีกรอบหนึ่ง นะครับ มาเปรียบเทียบความดกนะครับ ระหว่างใช้พุทรา50ผสมเกสรให้กับไม่ใช้นะครับ เพราะว่าที่สวนใช้มันจะดกเป็นพวงนะครับ อันนี้ให้อามาต้นเดียวนะครับ ไม่ได้ให้พุทรา50มาก็เลย ดกไม่มากนะครับ ติดห่างๆ นะครับ